สวัสดีครับ เช้าบรรยากาศวันเสาร์นะครับเนาะ วันเสาร์ที่ 6 เนาะ วันเสาร์ที่ 6 วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปอุดรนะครับ กับเช้านี้นะครับนะ เราก็จะไปทำบุญนะที่คำชะโนดนะครับนะ แล้วก็การเดินทางนะของวันนี้นะ เช้าวันนี้ 8 โมง 8 โมง 3 นาทีเนาะ กับวันนี้ 8 โมง 3 นาทีใช่ผมดู ใช่นะครับ 8 โมง 3 นาทีเนาะ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่อุดรนะ ระหว่างการเดินทางกับเช้านี้นะ ก็มืดมืดครึ้มครึ้ม ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้นะ นี่เราก็กำลังจะออกเส้นมอเตอร์เวย์นะครับนะ มอเตอร์เวย์ตอนนี้เราอยู่ที่รามอินทรานะครับ จะไปที่อุดรนะ ไม่รู้ว่าจะถึงเวลาไหนนะครับ ก็ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะอย่างน้อยๆเราก็มีที่นอนมา <laughs> นอนในรถนะ อาจจะนอนในรถนะอันนี้มาเดี่ยวนะครับเนาะ ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากนักเนาะนอนในรถก็ได้นะครับเนาะตอนแรกว่าจะขับมอเตอร์ไซค์มา แต่ดูสภาพฟ้าอากาศแล้วน่าจะ กว่าจะถึงเนาะฝนตกนะก็เอารถยนต์มาดีกว่า แล้วก็รถยนต์รถเก๋งก็จอดไว้นานนะจอดนานไม่ได้ออกไปไหนเลยนะเพราะเราสลับรถใช้นะ ก็จอดไว้ก็เอามาออกอุ่นเครื่องเนาะอุ่นเครื่อง นี่เราก็จะเดินทางไปด้วยกันนะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะออกนี่เราก็กำลังจะออกถนนนะอันนี้มอเตอร์เวย์นะแต่ว่าอันนี้เลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับเราก็จะไปกันเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆช้าๆนะเรื่อยๆช้าๆนะดูดีสภาพอากาศนะเมฆฝนครึ้มมากเลยเมฆฝนครึ้มนะแล้วก็ไปเรื่อยๆนะขับรถไปเรื่อยๆนะไม่รีบนะครับเนาะเพราะว่าเราไป2วันนะวันนี้กับวันอาทิตย์นะครับวันนี้กับวันอาทิตย์ก็พอจะมีเวลาได้ไปทำบุญนะพอดีมีโชคนิดนึงนะมีโชคนิดนึงก็จะได้ไปไหว้ปู่ฤาษีนาคราชนะครับนาคราชที่คำชะโนดนะครับ ก็มืด ฝนนะไม่รู้ว่าระหว่างทางนะจะเจอฝนหรือเจออะไรหรือเปล่านะแล้วก็จะอัปเดต ไปเรื่อยๆนะครับนะเราจะอัปเดตไป ให้ ดูกันเรื่อยๆนะ แล้วก็มา เลาะ มอเตอร์เวย์นะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะแวะเข้าปั๊มน้ำมันนะเพื่อที่จะเติมน้ำมัน ไว้นะครับ รถ ออก เส้นทางกันเนาะไป น่าจะวันหยุดเขา วันนี้น่าจะหยุดกันหลายหลายคนเนาะหลายหลายคนน่าจะหยุดนะครับวันนี้ ก็ดูเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับเนาะวันนี้กาญจนา6นะครับ เส้นเลาะ กาญจนา6นะครับมอเตอร์เวย์นะฮะโน่นฝั่งมอเตอร์เวย์เดี๋ยวเราก็จะขึ้นมอเตอร์เวย์ไปนะครับเนาะ เราก็จะขึ้นมอเตอร์เวย์ไป วันนี้เราก็จะแวะ เติมน้ำมันแวะเติมน้ำมันรถน้ำมันคนนะครับเนาะ ยังมีทุ่งนาอยู่นะ แถวนี้นะครับ แถว คูบอนแถวรามอินทราเนาะ หมู่บ้านก็ขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเนาะ ก็ยังมี ทุ่งนาให้เห็นอยู่นะครับอันนี้โซนนี้ยังมีทุ่งนาให้เห็นอยู่ นี่ก็ไปเรื่อยๆนะ เลาะมอเตอร์เวย์ไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องไปถึง อีกหลายกิโลอยู่นะกว่าจะถึง ขึ้นด่านมอเตอร์เวย์นะครับ เช้านี้ก็8 โมง 8 โมงกว่าแล้ว ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับนะพอดี ตื่นขึ้นมาก็เอารถมาเช็คตอนแรกว่าจะออก เช้าๆนะ ออกเช้าๆก็เอารถมาเช็คเอารถมาดูนะครับเนาะปรากฏว่า เจอหลายอย่างนะ เจอไปหลายอย่างเช็ครถแล้วเพราะว่ารถเราจอดนะครับเนาะจอดได้ประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วเนาะ น่าจะ 3-4 อาทิตย์แล้วนะครับนะ รถจอด นี่ก็เลยเอา ออกมา อุ่นเครื่องเนาะอุ่นเครื่อง ออกมาใช้งานเขาหน่อยนะครับเนาะ จอดตากฝนไว้หลายอาทิตย์แล้วนะ แล้วก็นี่ครับ จอดตากฝนหลายอาทิตย์นะ แล้วก็มาเช็คเขาหน่อยนะครับ ออกมาอุ่นเครื่องนะ เอามาวอร์มเครื่อง ให้เครื่องเขาสมบูรณ์แบบนะ แล้วก็เช็คหมดแล้วนะ น้ำมันเครื่อง หม้อน้ำ น้ำหม้อน้ำนะ แล้วก็เติมเช็คให้ดีนะครับ ระยะทางไปก็ประมาณกรุงเทพอุดรก็ 600 กว่าโลนะ 600 กว่ากิโล ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จะอัปเดตระหว่างทางให้ดูเรื่อยๆนะครับเนาะ ว่าจะไปถึงไหนยังไง บรรยากาศเช้านี้ก็อุณหภูมิก็เย็นเนาะ เย็น อุณหภูมิเย็น เพราะว่าฝนตกทั้งคืนนะ ฝนตกทั้งคืน แต่บางที่บางช่วงนะ ก็ฝนยังตกอยู่ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม โอเคครับผม เดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะ ช่วยกดติดตามช่องธงพาเที่ยวนะ วันนี้เราก็จะไปอุดรนะ เดินทางไปอุดรนะครับ สวัสดีครับ